สวัสดีพี่น้องเอ้ย คิดฮอดกันบ่ คิดฮอดกันบ่ มาแล้ว มาแล้ว SL Lifestyle in Denmark กะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมาให้พี่น้องเบิ่ง บ่มีหยังหลายเด้อค่ะมื้อนี้ แล้วก็สิบ่กินให้เบิ่งเด้อค่ะ อบไก่พี่น้อง อบไก่แล้วก็อบอิหยังกะละ เขาเอิ้นอิหยัง เขาเอิ้นว่าบักเขือฝรั่ง บักเขือใหญ่เนาะ บักเขือม่วงๆเนาะ แล้วก็บักพริกหยวกเนาะพี่น้อง นี่ เห็นบ่คะ นี่ โอ้ เป็นตาน่าแซ่บ แล้วก็ผัดไฟแดงเห็ดเด้อพี่น้อง ใส่บักพริกเป็นหน่วยๆ บ่ตำเนาะ แซ่บ เห็นบ่ค่ะ เห็ด เห็ดนะคะ นี่เห็นบ่ เห็ด จับแล้วก็มาดูดมือเด้อ คล้ายๆผัดกะเพราแหละพี่น้อง ผัดไฟแดงเนาะ อย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ไก่ตัวนี้คือสิกินบ่เบิดดอก อบแล้วก็เอาหอมเนาะ หอมยัดเข้าไป ตอนแรกว่าสิเอาเห็ดยัดเข้าไป แต่ว่าอยากกินเผ็ด ย้านแฟนกินบ่ได้เนาะ เพราะว่าแฟนเพิ่นบ่กินเผ็ด ก็เลยเฮ็ดต่างหาก ก็เลยเอาแต่หอมใส่เนาะพี่น้องเนาะ ฝรั่งอะกินเผ็ดบ่ค่อยได้ดอกเนาะ มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง มักบ่ มักบ่ คันมักกะอย่าลืม มาเบิ่ง มาแนม มาส่องนำกันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งแนวแซ่บแนวนัวนำกันเนาะ คิดฮอดบ่มีแนวสิเฮ็ด พี่น้องเอ๋ย สิไปนั่งกินกะจั่งใดบุ คือสิกินบ่เบิดดอก ไก่เป็นโตเนาะ ก็เลยอบแล้วก็เอามาอวดพี่น้องคือเก่าแหละ บ่มีเวียก เฮ็ดกับข้าวรอแฟนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็อบไก่ รอแฟนกลับบ้านมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเมนูลูกโดด แต่ว่าฝรั่งคือสิบ่กินนะ แต่เห็ดเพิ่นกินอยู่ เห็ดนี่เพิ่นมักเด้อค่ะพี่น้อง อันผัดต่างหากเนาะ แต่ว่าคันแบบนี้คันเฮาบ่ตำบักพริกใส่เนาะ มันสิเห็ดนี่สิบ่เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เคลียร์เอาแต่เห็ดใส่จานให้เพิ่นเนาะ เฮาก็ปาด ปาดเอาเฉพาะช่วงหน้าอกมันนี่เนาะ ใส่จานให้เพิ่นกับข้าวฮ้อนๆ กับผักบักเขือเผานี่เนาะ อบไปนำกันนี่ก็หอม เพิ่นสิมักกินแห้งๆ ซี้ล่ะ ต้มๆ ซุปๆ เพิ่นก็บ่ค่อยมักเด้อฝรั่งนะ แต่เป็นสเต็กสเต็กนะมักกินหลายเด้อพี่น้อง มักนำบ่ มักนำบ่ อันอบนี่ แงะออกมานี่หลุดออกจากกันเลยบ่ เห็นบ่ เปียออกเลยเด้ แต่ว่าเตาะบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง มันสิหลุดออกจากกัน <laughs> อบ เอาละพี่น้อง ให้ชมโดนเหรอ เดี๋ยวพี่น้องสิน้ำลายไหล แต่คนไทยก็ยังน้ำลายไหลเลยพี่น้อง ก็สิได้ลากันส่ำนี้เนาะ เฮาเอาสั้นๆ เนาะ คลิปสั้นๆ คลิปสั้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่เอายาวเนาะค่ะ สวัสดี SL Lifestyle in Denmark มาทักทายพี่น้องค่ะ อันมื้อนี้ก็ใส่เสื้ออยู่บ้านธรรมดาธรรมดาเนาะ เฮ็ดกับข้าวกินแลงค่ะพี่น้อง เฮ็ดเสร็จแล้วแฟนบ่ทันมาฮอดเลย อันผัดเห็ดเนาะ เป็นแซ่บแซ่บพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าบ่กินให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวพวกเจ้าสิน้ำลายไหลนำ แล้วก็ไก่นี่เนาะค่ะ ไก่อบไก่ค่ะ <laughs> อยากนำบ่พี่น้อง เป็นตาน่าแซ่บบ่ หมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานเด้อค่ะ หมักอันเกลือไว้แล้วก็รสดีจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนเนาะ แล้วเฮาค่อยมาอบ แล้วก็เอาผักอบนำเนาะ ให้มันแซ่บนัวหอมนี่ ให้มันใส่ยัดเข้าไปในท้องมัน มันหวานเนาะ ตามจริงก็สิยัดเห็ดไปนำ แต่ว่าอยากกินผัดเผ็ด ผัดกะเพราไว้จั่งซี้นะ ก็เลยผัดแต่มันต่างหากเนาะ เพราะว่าใส่ลูกโดดเอา หาแฟนเพิ่นอยากกินเห็ดเนาะ เพราะว่าคันผัดเห็ดผัดหยังใส่สเต็กนี่เพิ่นมักกินเด้อพี่น้อง ฮะ อวดพี่น้องอีกก่อน เบื่อเฮ็ดอันกับข้าวส้มตำเผ็ดๆ เนาะ แต่ว่ามันก็เฮ็ดยามใดก็กินคือเก่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าลางเทื่อมันก็อยากกินไก่ กินไก่กินหมู แต่ว่าพวกกินหมูกินไก่กินเนื้อนี่มันกินแล้วมันอ้วนพี่น้องเอ๋ย คันกินพวกอันส้มตำผักหลายๆ นี่มันบ่ค่อยอ้วนเนาะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงาน บ่ค่อยได้ออกกำลังกาย นอกจากไปย่างหาเห็ดเข้าป่า ย่างออกกำลังกายก็บ่พอสิไปลดย้อนดอก แต่ว่าก็เว้าแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง อวดพี่น้องอยู่จั่งซี้ล่ะเนาะ แซ่บแซ่บ เดี๋ยวพี่น้องซิมแล้วล่ะว่ารสชาติ มีผัก ผักอันห่อเมี่ยงกินเนาะ คือสิแซ่บ อันคิดหาเมนูอยู่ คิดอยากเฮ็ดกินแบบนั้นแหมพี่น้อง อยากกินปลานิลสดๆ อันเอามานึ่ง เอามาอันอบแล้วก็ห่อเมี่ยงกินแหม เห็นอันยูทูบเบอร์ทางอื่นเพิ่นเฮ็ดเนาะ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ อันน้องชัยเด้อ ลูกชัย ลูกชัย เออ เฮ้ย เฮ็ดกินแล้วแซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ โอ้ เฮ็ดน้ำอันเหี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่มีหยังหลายเนาะ ใส่เสื้อมากะแลงอยู่กับบ้านนี่แหละพี่น้อง น้องๆ กะคิดฮอดพี่น้องก็เลยเฮ็ดเมนูอันอาหารแลงอันรอแฟนกลับบ้านเนาะ ก็เลยมาเปิดกล้องอวดพี่น้อง เกิดมาครั้งเดียว เดี๋ยวก็ไปจากโลกแล้ว มักแนวใดเฮาก็เฮ็ดไปแบบนั้นแหละพี่น้องเอ๋ย แม่นบ่ ว่าล่ะ จะเว้าโดนหลายมันสิยาว ว่าสิเฮ็ดสั้นๆ ก็คุยกับพี่น้องเพิ่นอีกแล้ว คุยนั่นคุยนี่ เม้าๆ โม้ยๆ คือเก่านะพี่น้อง คนอยากคุย คนมันเหงาเนาะ อยู่บ้านซื่อๆ เห็นบ่ เสียมากะแลงก็หลุดไหล่อีกแล้วเนาะ นี่ล่ะ เอาล่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาหน่อยๆ หอมปากหอมคอเนาะ น้ำลายไหลแล้ว แฟนกลับบ้านมากินข้าวแลงเด้อ <laughs> ก็เลยมาทักทายจักหน่อยเนาะ เอาไก่อบไก่มาอวดพี่น้องซื่อล่ะ จักสิเฮ็ดหยังกินเนาะ เว้าแล้วก็น้ำลายไหลอีกแล้วล่ะ ไหลดูไหลเลย <laughs> เว้าก็ยาวๆ อีกแล้วพี่น้อง คนมักเว้ามักคุยเนาะ มักม่วน มักเฮฮา ก็อยากให้พี่น้องม่วนนำ บ่ได้ต้องซีเรียสขี้เกียจเนาะ ยุคนี้สมัยนี้ มัวแต่ไปคิดปกมุ่มอยู่ บ่ไปไสมาใดดอก เฒ่าตายทิ้งซื่อๆ พี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องหาแนวอันมันม่วนๆ เนาะ ให้พี่น้องมาม่วนนำจั่งซี้แหม อยากให้พี่น้องม่วน เพราะว่าช่วงนี้อันโรคภัยไข้เจ็บมันร้ายแรงเนาะ ก็เดี๋ยวโตน เดี๋ยวโตน เดี๋ยวโตนผู้อยู่เมืองไทยเนาะ เฮ็ดจั่งใด เบิ่งข่าวก็เบิ่งทุกมื้อทุกมื้อเด้ อยากให้เขาเปิดประเทศเร็วๆ แต่ว่ามันบ่คือดอก เบิ่งทรงคือสิบ่ได้กลับง่ายน่ะเนาะ คิดฮอดหมา คิดฮอดแมว คิดฮอดบ้าน คิดฮอดทุกผู้ทุกคนอยู่ทางพุ้นอีกละเนาะ ก็เลยต้องเปิดกล้องมาคุยกับพี่น้องจักหน่อยแหน่ ขอกำลังใจ ฝาก SL Lifestyle Denmark ช่องน้อยๆ นี่แหน่เด้อพี่น้องเด้อ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้จักหน่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ จาก SL Lifestyle Denmark เด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย บ๊ายบาย